ดูตัวอย่างนี้นะครับนะสำหรับตัวอย่างที่2นะครับนะนี่เป็นตัวอย่างที่2นะครับทำในแบบฝึกหัดเรานะครับนะจากแผนภาพกล่องตรงนี้นะครับก็ให้มา2แผนภาพนะครับก็คือวิชาคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษลองดูนะครับนะเขาบอกว่าข้อใดถูกต้องนะครับนะข้อใดถูกนะครับข้อ1ก็บอกว่าคะแนนวิชาภาษาอังกฤษมีการกระจายน้อยกว่านะครับน้อยกว่าคณิตศาสตร์ดูซิภาษาอังกฤษ กับคณิตอะไรมีช่วงห่างมากกว่ากันล่ะนะครับถามว่ากระจายน้อยไหมภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับนะไม่นะครับแสดงว่าข้อ1นี้ ไม่ถูกนะครับนะภาษาอังกฤษกระจายมากนะครับนะครับ พอข้อ2ก็บอกว่าคะแนนเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบทั้ง2วิชาเท่ากันเลขคณิตก็คือ x bar นั่นเองนะครับนะถามว่า x bar ค่าเฉลี่ย x bar นะครับถามว่าเราสรุปได้ไหมตรงนี้นะครับนะเนื่องจากนะครับเหตุผลของเราก็คือแผนภาพกล่องนี้บอกแต่ควอไทล์นะครับนะครับบอกแต่ควอไทล์ดังนั้นนะครับข้อมูลที่โจทย์ให้จึงไม่สามารถที่จะสรุปเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยได้นะครับดังนั้นข้อ2เราไม่สามารถสรุปได้นะครับนะ ไม่สามารถสรุปได้นะครับนะ ข้อ2ตรงนี้นะครับไม่สามารถสรุปได้ นะครับข้อ3ก็บอกว่าจำนวนนักเรียนที่ได้คณิตศาสตร์น้อยกว่า65คะแนนนะครับเนี่ย65คะแนนตรงไหนก็เนี่ยที่ครูทำตรงนี้ไว้นะครับนะครับคณิตน้อยกว่า65นะครับ เขาบอกว่าเป็นยังไง นะครับมีน้อยกว่าจำนวนนักเรียนที่ได้ภาษาอังกฤษน้อยกว่า65ถามว่าคณิตมีน้อยไหมอ่ะที่น้อยกว่า65เห็นไหม ทั้งหมดเลยนะครับนะไม่ใช่ทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมดเลยแต่ภาษาอังกฤษนี้เนี่ยยังติดเสี้ยวของกล่องไปนิดนึงแล้วก็ยังมาอีกนะครับนะถามว่าถ้าอย่างนั้นข้อ3ถูกหรือผิดล่ะที่เขาบอกว่า นะครับนักเรียนที่ได้คณิตศาสตร์น้อยกว่า65คะแนนมีน้อยกว่าของภาษาอังกฤษที่ได้น้อยกว่า65คะแนนก็ไม่ใช่นะครับข้อ3ก็ผิดเหมือนกันนะครับนะข้อ4นะครับ ข้อ3อีกนิดนึงนะครับนะเพราะว่าที่น้อยกว่า65คะแนนของคณิตศาสตร์นั้นมี3ส่วนนะครับนะครับ1 2 3นะครับมี3ส่วนแต่นักเรียนที่ได้คะแนนภาษาอังกฤษที่น้อยกว่า65คะแนนนั้น มีเพียง2ส่วนกว่าๆนะครับดังนั้นข้อ3เลยผิดนะครับนะข้อ4นะครับเขาพูดถึงคะแนนที่ต่ำนะครับอยู่คะแนนสูงสุดที่อยู่ในกลุ่ม 25% ต่ำสุดถามว่าตรงนี้เขาพูดถึงอะไรก็คือควอไทล์ที่1นั่นเองนะครับนะก็คือคะแนนสูงสุดที่อยู่ใน กลุ่ม 25% ต่ำสุดก็คือหมายถึง Q1 หรือว่าคอไทยที่ 1 นั่นเองนะครับนะจะเห็นว่าคณิตศาสตร์มี Q1 เท่าไหร่ล่ะของคณิตนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับนะ Q1 ของคณิตก็เนี่ยก็เท่ากับ 20 นะครับนะเท่ากับ 20 แต่ภาษาอังกฤษถามว่า Q1 คอไทยที่ 1 ของภาษาอังกฤษเนี่ยตรงนี้เท่าไหร่ก็ประมาณ 15 นะครับนะดังนั้น ถูกไหมข้อ4ข้อ 4 ถูกต้องนะครับของคณิตเนี่ย มีได้ มากกว่านะครับเพราะมัน 20 นะครับนะโอเคนะครับผม